กลับมาฮือฮาอีกครั้งบนเวทีบอนซอง กับการปรากฏตัวครั้งใหม่ของคุณเอกนกรที่กลับมาผงาดในวงการบิวตี้อีกครั้ง และมีการเปิดตัวฉลองครบรอบ สิบ ปี ที่ยิ่งใหญ่และอลังการของบอนซอง โดยภายในงานมีเหล่าอาจารย์แพทย์ แพทย์ศัลยกรรม เซเลบริตี้ และผู้ประกอบการจากหลากหลายโรงพยาบาล และคลินิกชื่อดัง มาร่วมกันอย่างคับคั่ง ที่งานนี้จับมือกับงาน Beauty Legend งานรวมมงที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทย จัดงานบอนซอง Presents Beauty Legend สองพันยี่สิบเอ็ด โดยบริษัทบอนซอง คือผู้ผลิตและนำเข้าจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ที่โด่งดัง และเชี่ยวชาญทั้งในส่วนของโบท็อกซ์
โอ้โหแก้ว
toxin โบท็อกจากประเทศเกาหลีที่เป็น premium toxin ที่ลูกค้ายืนยันที่ลูกค้ายืนยันผลการใช้มาตลอด สิบ ปี และมีผลงานวิจัยมาแล้วมากมายเกี่ยวกับสินค้า ซึ่งคลินิกชั้นนำโรงพยาบาลด้านความงามต่างเลือกใช้กัน รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ผมฐกร กาญจนากรนะครับ เป็น MANAGING DIRECTOR ครับของบริษัทบองซองครับ วันนี้นะครับที่เราได้จัดงานครบรอบ สิบ ปีของบริษัทบองซองนะครับ เรารู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่คุณหมอมาในงานนี้มากมายนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับงานเรานะครับ แล้วก็มีมีเราก็มีโล่มีอะไรให้กับคุณหมอนะครับที่มาร่วมในงานนะครับ คือจุดประสงค์หลักนะครับ เราต้องการเชิญคุณหมอนะครับมาร่วมกับบริษัทเรา ซึ่งของเราปีนี้ก้าวเข้าปีที่ สิบ แล้วนะครับ และเราอยากให้คุณหมอเห็นว่านวัตกรรมของบริษัทเรามีอะไรบ้าง วิสัยทัศน์การเติบโตของบริษัทเราไปทางไหนอะครับ วันนี้ที่มานะครับส่วนใหญ่เป็นคลินิก top top เป็นแนวหน้าของประเทศหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิติพลคลินิก ของขวัญคลินิกลสิตาคลินิกนะครับ พรเกษมคลินิกอ่าราชเทวีคลินิก ทุกอย่างเป็นคลินิกต้นๆนะครับ แล้วด้านโรงพยาบาลก็มานะครับ ตัวโบท็อกของผมนะครับเป็น premium toxin นะครับที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับ ซึ่งอย่างทีมงานวันนี้นะครับเป็นร่วมกับของ Beauty Legend ปีที่ สิบ นะครับก็สมเป็นแบรนด์ของนางงามนะครับที่นางงามต่างเลือกใช้และบอกต่อนะครับ มาตรฐานของเรานะครับมีทั้ง เค เอฟ ดี เอ ประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็มี เอฟ ดี เอ ของไทยนะครับผ่านมาตรฐานถูกต้องแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงความปลอดภัยในคุณภาพนะครับ คุณภาพเต็มเปี่ยมครับ ทุกขวดทุกหยดเราคัดสรรมาแล้วครับ Purify เก้าสิบเก้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ วันนี้คุณหมอก็ตอบรับกันมากนะครับ เราให้เกียรติมางานกันทุกคนนะครับที่เชิญไป แล้วก็เรามือ Product เราก็จะมีงานวิจัยของอาจารย์แพทย์นะครับชั้นนำไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไพศาลเอยอาจารย์จินดาเอยอาจารย์รังสิมาครับทุกคนก็ช่วยทำวิจัยให้เราจนให้เรามาถึง สิบ ปีทุกวันนี้ครับถ้าคลินิกอื่นๆต้องการใช้นะครับผมมีเซลล์วิ่งทั่วประเทศนะครับมี สามสิบ กว่าคนนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าถ้าไม่เจอเซลล์หรือเซลล์ไม่ได้เข้าไปสามารถติดต่อทางทาง ไลน์ Official ของบริษัทนะครับ แอดบองซองครับติดต่อมาได้เราก็จะมีแอดมินคอยตอบให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ